สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อองตองกับออโต้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สวนสนุกfuntownนะครับ อยู่ที่บิ๊กซีสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้อองตองจะเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเป็นเครื่องเล่นแรกนะครับเพื่อนๆ Mario Jump นะครับ อันนี้เป็นเจ็ตสกีนะครับเพื่อนๆ สนุกมากๆเลยนะครับ ได้เจอเพื่อนๆที่ห้องด้วยนะครับ มากันโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะครับเพื่อนๆ สนุกมากเลยนะครับสำหรับเครื่องเล่นอันนี้นะครับ
At doing what you do.
มีหลายเครื่องเล่นมากครับเพื่อนๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
If you feel blue, ooh, ooh, ooh. A fly so you got it. I think I feel grounded, 'cause you're so solid. And nobody, nobody can take your shine away. Listen, hey, I got a bone to pick, 'cause many want a counterfeit, 'cause many want another hit of beauty in a tighter fit. Escape inside the visual, the money and the physical, stuck inside the visible, it's looking like a ritual. I'm saying, if you only felt what I feel about you.
ส่วนอันนี้เป็นรถ sport car นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ ไปซิ่งกันเลยครับ นี่ชนกันแล้วครับเพื่อนๆ สนุกมากๆเลยครับเพื่อนๆ มีหลายอันนะครับที่อองตองไม่ได้ถ่ายมาลงนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้มาเที่ยวอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ ที่บิ๊กซีสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆ วันที่ 27 สิงหานี้นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
You're one of a kind. Oh yeah, just one of a kind.